สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อศรัญญา ใยพันธ์ ชื่อเล่นชื่อนางค่ะ รู้จักพระเจ้ามา 15 ปีแล้วนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลการ ปกป้องและการจัดสรรของพระองค์ในชีวิตที่ผ่านมาในช่วงสถานการณ์โควิด ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ ข้าพเจ้าก็ทำงานบริษัทเอกชนนะคะ ก็มีผลกระทบในเรื่องรายได้ ก็คือรายได้ลดลงบางเดือนก็เกือบครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าก็ช่วยที่บ้านผ่อนรถ คันหนึ่งนะคะ พระเจ้าก็ดูแลให้ข้าพเจ้ามีอย่างเพียงพอ แล้วก็ข้าพเจ้าก็สัตย์ซื่อในการถวาย10รถอย่างสม่ำเสมอนะคะ ข้าพเจ้าก็จะเดินทางด้วยรถเมล์หรือว่ารถตู้โดยสารค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทางเจ้านายก็ได้จัดสรร ก็คือให้มีคน ไปรับ แล้วก็ไปส่งทุกเช้าเย็นนะคะ ซึ่งพระเจ้าก็ดูแลข้าพเจ้าในเรื่องนี้นะคะ ทำให้ข้าพเจ้าได้เห็น ความปลอดภัยในการเดินทางในการไปทำงานในแต่ละวัน ขอบคุณพระเจ้าก็คือในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ข้าพเจ้ามีเวลามากขึ้นในการใช้เวลาในการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็มีเวลาในการออกกำลังกาย เบาๆก่อนไปที่ทำงาน คือก่อนหน้านี้ข้าพเจ้ามีปัญหาเรื่องเป็นรองช้ำแล้วก็ให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบทรมานมากเลยนะคะ ก็คือเจ็บข้อเท้าบ่อยนะคะ เมื่อข้าพเจ้ามีเวลาในการได้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น ก็เห็นว่าสุขภาพของข้าพเจ้าดีขึ้น อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ตู้เย็นนะคะ คือก่อนหน้านี้ ในส่วนตัวก็อยากจะซื้อตู้เย็นใหม่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ต้องทำกับข้าวกินเองนะคะ ก็มีพี่ที่ทำงานแกเปลี่ยนตู้เย็นพอดีนะคะ ก็แกก็เลยถามว่าอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ก็จะยกให้ ข้าพเจ้าก็ตอบตกลงนะคะ ก็ตอบรับนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าซื้อใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินน่าจะเป็นหลักหลายพันนะคะ แต่พระเจ้าก็อวยพรให้ข้าพเจ้าได้แม้เป็นมือสอง แต่ว่าสภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ ค่ะก็อยากขอบคุณพระเจ้าในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ ทางคริสตจักรก็มีการนมัสการออนไลน์ข้าพเจ้าก็ได้เข้าอย่างสม่ำเสมอหรือว่ากลุ่มแคร์ออนไลน์นะคะหรือว่าการเข้าชั้นเรียน C-Class ซึ่งข้าพเจ้าก็มีความตั้งใจที่จะไม่ขาดเลยนะคะก็ ในความตั้งใจนี้ก็เห็นการดูแลของพระเจ้านะคะการจัดสรรแล้วก็การปกป้องของพระองค์ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ค่ะข้าพเจ้าก็อยากขอบคุณพระเจ้าใน ช่วงที่ผ่านมาค่ะ อยากหนุนใจแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับชมในขณะนี้ขอให้ท่านได้มีโอกาสในการเปิดใจในการต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของท่าน แล้วท่านจะพบสันติสุขแม้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ท่านเผชิญอยู่พระเจ้าทรงรู้จักความต้องการของท่านพระองค์จะทรงประทานสิ่งจำเป็นต่างๆในชีวิตของท่านขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ